สอง
โอเคนะ อ่ะ วันนี้เป็นไงบ้างคะมาเปิดสาขาใหม่ของมันตี้ที่แฟชั่นไอแลนด์
วันนี้ ก็สนุกครับผมวันนี้แบบว่ามีกิจกรรมให้เล่นให้เล่นแล้วก็ได้ความรู้เยอะเลยเกี่ยวกับแบบว่าเครื่องสำอางเออสินค้าครับใช่
สินค้าเป็นยังไงมีแบรนด์อะไรบ้างแล้วก็รู้สึกดีใจที่ว่าเป็นอีกงานอีเวนต์หนึ่งของพวกเราสองคนที่แบบได้มาออกร่วมกัน offline event ครั้งที่2อะไรเงี้ยก็
ใช่ใช่
แฟนคลับมาเยอะมาก ก็จะดีใจ
ขอบคุณ
อะไร
เอาเปล่าไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เออเมื่อกี้ได้ trick อะไรบ้างคะจากการที่แบบไปออกดูตามบูธต่างๆเมื่อกี้ได้
อะไรนะครับ
trick อะไรมาบ้างในการดูแลตัวเอง
ได้ทริค
ทริคส่วนมากไม่มีป้าแบบจะมีแบบเป็น
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าแนะนำว่าแบบว่าไอผลิตภัณฑ์นี้มีสารชนิดนี้อยู่ช่วย
ความรู้เกี่ยวกับสินค้า
อ่า
อะไรอะไรอย่างเงี้ยหน้าเราแบบเหมาะกับอะไรแบบไหน
อ่า
อืม
ปกติเป็นคนดูแลผิวพรรณเป็นพิเศษไหม
ดูแลไหมครับปกติ
ผมมาน่า
อืม
เฉพาะช่วงที่จำเป็นครับผมแล้วก็ จะใช้พวกมาร์กหน้าเวลาแบบไปทำงานอะไรเงี้ยไปถ่ายงานครับ
เขาขี้เกียจ
มันที่เป็นใช่ไหม
แต่ว่าผมใช้ตลอด
อ่า
ใช้แบบทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าแบบ ก็ต้องพยายามหน่อย <chuckles> อยากหน้าดี
แต่ถ้าให้เลือกหนึ่งอย่างให้กันอยากเลือกอะไร
หนึ่งอย่าง
ผมเล่น hand cream อ่ะ
อ่ะแล้วหน้า
ทามือ หน้าดีแล้วหน้าดีแล้ว
<chuckles> อ๋อ
มันต้องมีนัยยะเนี่ยทำไมถึงเลือก hand cream ให้
ก็เขาชอบใช้ hand cream
อ่
อ๋อนึกว่า
ใช่ใช่
า
เพราะว่ามือนุ่มอะไรอย่างนี้
ถ้า ถ้านุ่มไหม
เอ
ถ้า
เอ
อ
ถ้าเป็นผมจะเลือกน่าจะเป็นมาร์คหน้าน่าจะแบบง่ายกับเขาสุดแบบไม่ต้องทาครีมลงหน้าไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยสะดวกสุด
อ ไม่
อืม สมมติเวลามาร้านอย่างเงี้ยเป็นสายรอหน้าร้านหรืออยู่ในร้าน
ส่วนมาก รอหน้าร้านแต่จริงๆก็อยู่ในร้านนะแบบไปเดินแบบว่าไปดูไปเดินดูแต่ก็ไม่รู้เรื่องปกติไม่รู้เรื่อง
ผมก็น่าผมน่าจะแบบอยู่ในร้านแบบเลือกอันนั้นเลือกอันนู้นเลือกอันนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่
แสดงว่าเราเป็นสายช้อปปิ้งใช่ไหม
สายสำอาง
ก็ใช่ เออใส่สำอาง
สายสำอาง
เออก็คืออยู่กับเครื่องพวกนี้ได้แบบทั้งวันเลยไหม
อยู่ได้ทั้งวันไหม
ผมไม่ได้
ผมก็อยู่ได้นะอยู่ได้แบบเราอยากรู้ไงเราอยากรู้ว่าเฮ้ยต้องทำยังไงให้แบบหน้ามันดีขึ้นให้แบบเออเห็นคนใครเห็นแล้วก็แบบเอ้ยทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
หาหมอ
กินข้าวมาไม่ทาน
อ่ะ เขาชอบให้ทักว่ามันว่าหน้าดีขึ้นอะไรอย่างนี้อาแชปทักหน่อยสิเป็นไงบ้างวันนี้หน้า
<laughs>
<clears throat> วันนี้น่ารักนะเนี่ย
โอ้โห
เออ
อ่าได้
เออมีคนสาวหัวด้วย
อ่ะเมื่อกี้มีทั้ง skincare เนาะ
ครับ
แล้วก็มีทั้งแบบน้ำหอมอะไรใดๆเงี้ยในส่วนตัวแล้วเราชอบแบบว่าพวกประเภทไหนมากกว่ากันสกินแคร์หรือว่าน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ย
ผมชอบ skincare
ใช่ผมก็ชอบ skincare มากกว่ากินไม่ค่อยได้ใช้น้ำหอมเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยหลังๆครับผม
อืม โอเคค่ะให้ฝากกับแฟนๆที่แบบอยากมาช้อปปิ้ง
มาช้อปปิ้ง
นะ
โอเคครับก็สำหรับแฟนๆที่อยากมาช้อปปิ้ง
เขาได้ ยินใช่ไหมต้องเสียงดัง
ได้ ก็สำหรับแฟนๆที่อยากมาช้อปปิ้งนะครับก็มาช้อปปิ้งกันที่นี่ได้นะครับที่ Multy สาขาที่
แฟชั่นไอแลนด์
แฟชั่นไอแลนด์
ใช่ก็ใครชอบแบรนด์เกาหลี skincare จากเกาหลีน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยผลิตภัณฑ์ดูแลผมมีครบหมดเลยจบที่เดียวที่ Multy Beauty อะครับผม
Multy Beauty
อ่ะถามเรื่องงานของเราหน่อยดีกว่าถามเรื่องงาน
ถามเรื่องงานได้ครับ
ทำไมดูหวาดกลัว
ถามว่าไม่มีแล้ว
ถามเรื่องงาน
เป็นไงบ้างซีรีส์เรา
ซีรีส์จบไปแล้ว
อ๋อ ซีรีส์จบไปแล้ว
อ่า
ก็รู้สึกว่าก็เป็นการจบที่ดีอะแบบหลายๆคนชอบ
<clears throat>
แบบทุกคนเห็นแล้วคงว่าเออประทับใจอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอยากให้มี
อยากให้มี
ภาคสอง
ซีซั่น2 มีต่ออะไรอย่างงี้ครับ
ใช่
ไหนๆซีรีส์จบไปแล้วเราแบบฟัง feedback แล้วเป็นยังไงบ้างเราไล่ตามอ่าน feedback ไหมคะยังไง
feedback ส่วนมากก็นั่นแหละก็มีแต่คนขออยากดูซีซั่น 2
ส่วนใช่ส่วนใหญ่คนก็ชอบแล้วคนบอกว่ามันสั้นมากอยากได้ภาคสองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็แบบ
ดูต่อ อยากได้ยาวๆครับก็
ซึ่งก็ไม่รู้
เออก็ไม่รู้ยังไม่รู้
มีแววบ้างไหมคะมีแววบ้างไหม
ใช่ มีแววไหมมีแวว
มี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 
อาจจะได้บอกแฟนๆไปเลยว่ายังไง
มีแววมีแวว
มีครับ
อันนี้เขาเรียกให้ความหวังแล้วนะ
อาจจะ อะไรนะ
อันนี้เขาเรียกให้ความหวัง
ให้ความหวัง
ก็พูดตามความเป็นจริงว่าแบบมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นไง
เอ้ย เอ้ย <laughs> spoil
<chuckles>
<laughs>
แสดงว่าเริ่มมีคุยบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มี
ตอนนี้ก็มีเริ่ม
เดี๋ยวมีผลงานอีกแหละมีต่อมีต่อ
ใช่
นอกจากตัว Tuxedo ที่อาจจะมีซีซั่น2ใช่ไหมคะแล้วของเราสองคนก็จะมีผลงานร่วมกันอีก
<clears throat> มีครับผม
อะไรบ้างเอ่ย
ยังบอกไม่ได้เนาะ
ยังบอกไม่ได้
คิด
เท่าที่บอก
ใช่ไหม
ว่ายังบอกไม่ได้คิดว่ายัง
ได้เท่าที่บอกได้
แต่ว่ามัน
บอกไม่ได้ แต่ว่ามี
เป็นประเภทไหนดีกว่าอ่ะ
ใช่มีเราคุยกันเป็นประเภทไหนก็เป็น <chuckles> เป็นงานแสดงเนี่ยแหละครับเป็นงานแสดงด้วยกันเนี่ยแหละครับ
อ่า
แล้วนี่คือค่ะซีรีส์จบไปแล้วเรามีแบบ fan meeting มีอะไรยังไงเพิ่มเติมไหมคะ
ยัง fan meeting ยังไม่มี
ตอนนี้ยังถ้าเป็น fan meeting เลยอะตอนนี้อาจจะยังไม่มีด้วยหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แต่ว่าที่มีก็น่าจะมีเป็น project ป้ายที่แฟนคลับแม่จีนซื้อให้
อ๋อใช่ใช่
ป้าย LED ครับผมก็น่าจะไปรวมพลกันที่นั่นถ่ายรูปเก็บไว้เก็บ project ครับ
แล้วอย่างเงี้ยคือแบบเหมือนโอกาสที่เราจะได้เจอแฟนๆอ่ะมันก็ยังไม่ค่อยมีมากอะไรเงี้ยคือเราอ่ะตั้งใจจะทำอะไรให้แบบแฟนๆบ้าง
ใช่ ก็ ตั้งใจทำอะไรให้บ้างก็
ไม่จริงๆจริงๆเรามีคิดอย่างอื่นให้ที่แบบเราอยากให้คนที่ติดตามเราเนี่ยเขายังมีอะไรที่แบบสามารถติดตามเราได้อะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆก็อาจจะมี
ทำอะไร
Vlog ที่ผมวางแผนไว้อะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งวันนี้ก็ถ่ายเหมือนกันถ่ายมาตั้งแต่เช้าแล้วก็สำหรับใครที่แบบเฮ้ยไม่ได้มาเจอกันบ่อยๆไม่ได้มาเจอในอิเวนต์อะไรเงี้ยก็รอติดตามได้เลยครับ
อ๋อ
อ่ะแชมป์ล่ะคะ
ใช่ครับเราทำด้วยกันไงเราทำด้วยกันเรา
จะไปแจมด้วยกัน
ใช่ๆถ่ายด้วยกันถ่ายด้วยกัน
ทำด้วยกัน
อ่ะโอเคงั้นฝากเลยค่ะฝาก คู่เรา
โอเคก็ขอฝากติดผมก็ขอฝากติดตามคู่แชปกรีนด้วยนะครับผมก็ เดี๋ยวจะมีผลงานมาเร็วๆนี้แหละแต่ว่ายังบอกไม่ได้ว่าเป็นอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวบอกได้ก็จะประกาศให้ทราบก็ฝากติดตามไว้ก่อน
ใช่ยังไงก็เป็นกำลังใจแล้วก็ support พวกเราไปเรื่อยๆเลยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่แบบ มา support กันมาตลอดอะแล้วมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับเย่
ขอบคุณครับ
ยึดมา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 